มื้อนี้สิมาเป็นคนดังพี่น้อง คนดังคนดังในโลกโซเชียล คนดังนะครับคนดัง ดังฟืนดังไฟ ดังซุมื้อครับ ดังจนควน คนดังในโลกโซเชียล นี่ลุกแล้วครับ ลุกแล้วมันก็สิดังครับ ควนคุบ คนดังครับ คนดังของแท้ แม่นบ่พี่น้องผู้ใดว่าบ่แม่น คนดังในโลกโซเชียล ดังซุมื้อครับแต่บ่มีคนติดตาม นี่ลูกเราเฮาก็สิดัง